เก้าคนครับอาจารย์ครับ
นะการเป็นศิลปินนี่ก็ยังธรรมดา เพราะว่า วาดรูปอยู่บ้านขายรูป มีตังค์เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย แต่การทำหอศิลป์เนี่ย มันเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องยากนะฮะเราจะเห็นว่าศิลปินเนี่ยมากมายในประเทศไทย แต่คนมีหอศิลป์เนี่ยไม่มีนะฮะน้อยมาก แล้วหอศิลป์ที่เป็นสาธารณะแบบนี้ เป็น เป็นหอศิลป์ของจังหวัด ไม่ใช่หอศิลป์ของ ของตัวเราเอง ศิลปินเอง เหมือนเพลิงเนี่ยเขาก็มีหอศิลป์ นะก็ถือว่าหอศิลป์เล็กๆของเขาที่บ้าน แต่ไม่ใช่ใหญ่แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งเขาก็อาจจะขยับขยายใหญ่ นั่นเป็นความคิด เหมือนเขาเหมือนกัน ตอนแรกก็เขียนรูปอยู่บ้าน หาที่สวยๆ เขียนรูป เขียนไปเขียนมาคิดการใหญ่ หวังว่าจะทำให้เป็นประโยชน์แก่จังหวัด นั่นก็คือ ก็ต้องทำหอศิลป์ มันใช้เงินเยอะ ใช้กำลังเยอะ นะ ดังนั้นคนที่เป็นศิลปินแล้วก็ ทุ่มเทกับการสร้างอย่างนี้เนี่ย มันควักกระเป๋าตัวเองจ่ายตลอดเวลา จะหาคนช่วยยากนะ แล้วโดยเฉพาะในจังหวัดต่างๆ ผมก็ยังมองว่ายังไงก็วินัยก็ ยังสามารถทำได้ขนาดนี้นะฮะ ถึงแม้จะมี คนช่วยก็ไม่ได้มาก โรงพยาบาลของ ทางมูลนิธิช่วยเยอะนะฮะ หลายๆฝ่ายก็อาจจะช่วย แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยมาก นะ เขาส่วนใหญ่เงินเขาเองหาเองขายรูป สร้างเอง นะฮะ ก็ทำให้ เกิดสิ่งที่สำคัญขึ้นในจังหวัดน่าน นะฮะ จังหวัดน่านนี่ยังมีหอศิลป์ที่ก่อนเชียงรายด้วยซ้ำไป นะ เรามีขัวศิลปะซึ่งเป็นที่เช่า นะ เราเพิ่งมีหอศิลป์ของเราเป็นเรื่องเป็นราวตอนผมสร้างให้ตอนบินาเล่นี่เอง นะ อันนั้นก็เชียงรายก็ยังช้ากว่า น่านเขามาก น่านเขาคิดการใหญ่ นะ ผมก็ได้เห็นความตั้งใจของพวกนี้ก็ดีฮะ เป็นการเผยแพร่งานศิลปะของทางนู้นมาทางนี้ นะ ทางนี้ก็ยินดีอยู่แล้วนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่เราพวกเรา ในเมืองน่านจะได้มาชมงานของฝ่ายศิลปินทางอีสานบ้าง เพราะว่ามันมี อะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างจากเรา วัฒนธรรมทุกอย่างนะ ผลงานศิลปะก็แตกต่าง นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ จากพี่หวันแล้ว มีผมแล้วก็มีเขาเนี่ย ถือว่าเขาสุดยอด เขาสุดยอด นะ ที่ทุ่มเทอุทิศให้แก่บ้านเมืองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอาจารย์
อาจารย์เชิญนะครับ ดึงด้วยกันนะครับครับขอบคุณครับ
เนี่ยเขาเขาก็ด้วยเหตุพวกนี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นการสำรวจเป็นภาพสัตว์ที่มันดูแปลกๆงานแบบไหนก็ตาม นะครับเป็นคอนเซ็ปต์งาน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นถ่ายรูปนี้หน่อย อาจารย์เฉลิมชัยให้การสนับสนุน
ผมขออนุญาตเลยนะ วัตถุ
โรงแรมเนี่ย
<laughs>